นะครับผมเชื่อว่า ถ้า หน่วยงานต่างๆร่วมกัน ก็จะสามารถนำมารักษาผู้ป่วยไม่ใช่เฉพาะพระองค์ภาอย่างเดียว นะครับแล้วก็จะฟื้นความแก่ร่างกายที่สูญเสียกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องราวของพระองค์ภาเนี่ยนะครับ อาการพระประชวรก็ยึดตามแถลงการของสำนักพระราชวังเป็นสำคัญ สวัสดีครับพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับ <coughs> วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพระองค์ภา นะครับว่าตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมพุทธศักราช 2556 เป็นต้นมา พระองค์ภาทรงพระประชวรนะครับเข้ารักษาตัวยังโรงพยาบาลศิริราช
ได้มีแถลงการเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงพระประชวรหมดพระสติ ด้วยพระอาการทางพระหทัยและทรงรับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ความทราบทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้สรุปการวินิจฉัยว่าพระอาการประชวรหมดพระสติเกิดจากการเต้นผิดจังหวะของพระหทัยแบบรุนแรงจากการอักเสบของพระหทัยจากเชื้อไมโคพลาสมาทำให้ทรงพระประชวรหมดพระสติในเวลาต่อมา พระอาการโดยรวมในขณะนี้ยังไม่ทรงรู้พระองค์ คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถและเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระหทัยพระปัปผาสะปอดพระวกะไตรวมทั้งพระโอสถปฏิชีวนะและติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 7 มกราคม พุทธศักราช
ครบ1 ปี เศษๆนะครับที่พระองค์ภาทรงประชวรอย่างกระทันหัน นะครับ มีอาการพระประชวร ที่หัวใจ จากการแถลงข่าวของสำนักพระราชวังในครั้งสุดท้าย นะครับการแถลงข่าวครั้งสุดท้ายครั้งนั้นก็บอกว่ามีอาการจากหัวใจ เฉียบพลัน เส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทัน ก็เลยเกิดอาการพระประชวร นะครับขณะที่ฝึกสุนัข และสุดท้ายนำส่งยังโรงพยาบาลศิริราชเพื่อรักษาพระทัย ตราบจนถึงปัจจุบันมีคนตั้งข้อสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นพระองค์ภามีพระอาการอย่างไร พระองค์ภาท่านเป็นคนน่ารักนะ ตั้งมูลนิธิพึ่งพายามยากขึ้นมาถึงแม้ว่า จะทรงพระประชวรอยู่ ก็มีมูลนิธิเนี่ยคอยทำการช่วยเหลือประชาชน ล่าสุดก็เหตุการณ์ในภาคเหนือ ที่เชียงรายที่เชียงใหม่น้ำท่วม มูลนิธิพึ่งพายามยากนะครับก็ยังคงช่วยเหลือประชาชนต่อไป และทุกครั้งที่เกิด ภัยธรรมชาติขึ้นมานะพระองค์ท่านก็จะลงพื้นที่ ในการไปช่วยเหลือประชาชน นะครับแล้วก็เป็นที่รักของประชาชน มาโดยตลอด นะครับที่ผ่านมาผมเคยรายงานเรื่องพระอาการ นะครับโดยอ้างอิง คำแถลงการของสำนักพระราชวังมาตลอด นะครับได้ทราบจากหมอในสมัยนั้นตอนนั้นอาการใหม่ๆว่า ใช้เครื่อง นะ ก็เรียกว่าหัวใจเทียม นะใส่ไปการชั่วคราวแต่ตอนนั้นก็เอาออกละวินหัวใจก็ ทำงานเองนะ อาการ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เริ่มดีขึ้นแต่ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ทรงตัว นะจากการแถลงการของสำนักพระราชวังก็ตรงกับสถานการณ์ปัจจุบันก็คือว่า ยังไม่รู้ตัวว่าง่ายยังไม่รู้พระหฤทัย นะครับ ซึ่งอาการยังคงทรงตัวอยู่นะครับส่วนข่าวลือจากสมศักดิ์เจียมธีรสกุลว่าสวรรคตแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นความจริง นะครับ ซึ่งพระองค์โสมก็พระประชวรเหมือนกัน นะครับก็ยังคงรู้ตัวปกตินะพระองค์โสม นะครับส่วนพระองค์ภายังไม่ได้สติ นะครับ หมอก็จะใช้วิธีการรักษา แบบปกติแบบตะวันตกก็จะให้หัวใจค่อยๆทำงานแล้วฟื้นขึ้นมาช้าๆนะครับส่วนเรื่องของมณีแดงไปถึงไหนแล้ว ก็จะบอกข่าวร้ายนะฮะว่ามณีแดงเนี่ยจะไม่ได้ใช้ในการรักษา พระองค์ภาในรอบนี้ทราบว่าอย่างนั้น นะครับและก็มณีแดงตอนนี้ไปอยู่ในมือของปตท.นะครับเป็นผู้ดูแลเสียดาย นะครับมันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีฮะที่มณีแดงจะเอามาใช้แต่ว่า หมอที่ถวายการรักษา ก็บอกว่าต้องการจะรักษาแบบปกติ ยังไม่อยากให้ใช้มณีแดงส่วนเรื่องมณีแดงเนี่ยก็ปรากฏว่าก็มีหมอคณะหนึ่ง พยายามที่จะใช้คำว่ากีดกันแล้วกันทำให้กระบวนการต่างๆเนี่ยไม่คืบหน้า ต้องเข้าสู่กระบวนการ ศึกษาในมนุษย์อยู่ ทำให้ต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรแต่ที่สำคัญก็ได้รับทุนสนับสนุนจากทางฝั่งปตท.เสียดายโอกาสคนไทยฮะ เพราะมีหมอ ด้วยกันเอง นะครับสกัดกั้นเรื่องของมณีแดง นะครับถ้ามณีแดง ทำได้ นะครับผมเชื่อว่า ถ้า หน่วยงานต่างๆร่วมกัน ก็จะสามารถนำมารักษาผู้ป่วยไม่ใช่เฉพาะพระองค์ภาอย่างเดียว นะครับแล้วก็จะฟื้นความแก่ร่างกายที่สูญเสียกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องราวของพระองค์ภาเนี่ยนะครับ อาการพระประชวรก็ยึดตามแถลงการของสำนักพระราชวังเป็นสำคัญ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ